ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นกก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายตรง ซอย 4ครับผม นิคมซอย 4อยู่คลอง2ครับ ก็มากับเซียนหมิวครับเซียนหมิวก็ ไปทางนี้ครับผม ไปใส่ข้างหน้าครับ ผมก็จอด เมื่อกี้ได้ยินเสียงขันอยู่ตรงนี้ครับผม ตัวหนึ่ง ทำอยู่ตรงนี้ครับตัวหนึ่ง ก็จะใส่ตรงสายไฟนี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหมายครับผม ครับ อยู่หมายอยู่ตรง ซอย 4ครับผมข้างในเข้ามา คลอง2ครับ เมื่อกี้ขันอยู่ตรงนี้ครับผม วันนี้ก็เอา โคกตาลมาครับผม เอาโคกตาลมาก็ ใส่ ก็ขันดีครับผม ขันดีอยู่ครับ ก็เอานกหลักมาด้วยครับผม นกหลักก็ ซูเปอร์แมนครับ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ครับผม โคกตาล ขันแล้วครับผม เดินออกแป๊บเดียวขันเลยครับผม ครับนกเข้ามาแล้วครับ นกจะเข้ามาสู้แล้วครับผม เรียกเราแล้วครับ มาต้นใกล้ๆครับ ครับผม เนี่ยมาขันอยู่ตรงนี้ นี่ครับเสียงนกป่า อยู่ใกล้ๆครับผม นกต่อ ชน พะเนียดแล้วครับผม ได้ยินเสียงนกป่านกต่อก็ชนพะเนียด โดด มาเรียกเรียกแล้วก็ไป ไม่รู้ไปทางไหนครับ นกต่อขันโยนนะครับ มาแล้ว มาหาอีกตัวแล้วครับผม อยู่ทางฝั่ง ซ้ายมือ ยังไม่ลงครับผม บินมา ไม่ขันนะครับ ไม่เรียกไม่คูครับผม นกต่อเรียกตัวเดียวครับ มาอีกตัวแล้วครับ บินขึ้นมาเกาะอยู่บนหัวเลยครับตัวหนึ่ง แต่มันยังไม่ไปหาครับ ไม่ยอมไปครับผม ขันอยู่ใกล้ๆต้นใกล้ๆครับผม นี่ครับนกป่า มาทำอยู่ใกล้ๆครับผม ไม่ยอมไปครับ มาเรียกอยู่ใกล้ๆครับผมไม่ยอมไป โอ้ไม่ยอมไป ครับผม ลุ้นไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเข้าไป หานกต่อหรือเปล่า มีสับหางด้วยครับผม ไม่ยอมไปหานกต่อครับผม น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับผม มาคู่ใส่กันครับ โอ้ไม่สู้ครับผม บินมาเข้าพุ่ม ร้องใส่ตัวเมียครับผมนกป่า นกต่อเรียกยังไงก็ไม่ไปครับผม โอ้ย เก็บก่อนครับผม เดี๋ยวจะย้ายหมายใหม่ครับผม เผื่อได้ใส่นกดินครับผม โอ้มาเหมือนจะสู้ครับ มาหลายตัวครับผม แต่ไม่มีตัวไหนสู้ครับ เก็บก่อนครับผม โอ้เกาะอยู่นี่ครับผม ไม่สู้ครับผม นี่ครับ ตรงกับสายไฟนะครับผมอยู่พุ่มครับไปแล้วครับ ไม่สู้ครับผม นกต่อก็อยู่เนี่ยครับตรงเสานี่เองครับผม โอ้ ไม่สู้ครับผม ครับ เกาะเรียกใส่ตัวเมียเฉยครับผม ไม่สู้ครับ มาต้นนี้ตัวนึงครับผม ก็ไม่สู้ครับ โอ้ ครับผม นี่ก็มา ซอยกลางครับผม กี้ซอย 4มาซอยกลางครับ เมื่อกี้มาก็เห็นมันคู่กันอยู่ต้นมะม่วงครับผม จะเอา นกดินมาใส่ครับผม ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า ข้าวมันสูงครับผม น่าจะถ่ายไม่ค่อยเห็น นกเกาะเต็มเลยครับผม ครับว่าจะใส่ตรงนี้ครับผม ทางใส่ตรงนี้ ใต้ต้น จะทางใส่ตรงนี้ครับ ครับผม เดี๋ยว ทางใส่กันครับผมเอา ซูเปอร์แมนใส่ครับ เซียนหมิวก็ผ่านมาตะกี้ก็เซียนหมิวก็ได้1แต้มครับผม นกดินครับ ผมก็นกพะเนียดไม่เข้าสู้ครับผม นี่ครับผม ลองใส่นกดินตรงนี้ครับผมนี่ครับ ใส่ตรงนี้ครับนี่ เดี๋ยวถางกันครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม ไม่รู้จะถ่ายเห็นหรือไม่เห็นครับอยู่ไกลครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผม ใส่ไว้ตรงนู้นครับผม เห็นขาวๆนะครับ นี่ครับผม เกาะอยู่ยอดครับนี่ เกาะขันอยู่ยอดครับผม ตีปีกมาตะกี้ครับ มาจากข้างป่า เสียงใหญ่ครับ นี่ครับผม ตีปีกมาตะกี้ครับผม ตีค่อมไอ้ซูเปอร์แมนมาตะกี้ครับ เดี๋ยวคอยดูครับว่ามันจะไปสู้หรือเปล่า เอาละครับ ซูเปอร์แมนเรียกแล้ว ตีปีกมาตะกี้ซูเปอร์แมนเรียกครับผม ซูเปอร์แมนเรียก ครับผม มีนกมาเรียกอยู่บน ใกล้ๆครับ มาเรียกใส่ ไอ้โคกตาลครับไอ้โคกตาลไม่ได้ใส่ครับผม ครับมาเรียกอยู่บนหัวนี่ครับ นกต่อเรียกครับ เข้าคนละต้นครับผม เข้าต้นข้างในครับ ซูเปอร์แมนเรียกครับ นกป่ามันอยู่ อะไรไม่รู้ครับ ลงไปใกล้ๆครับผม โอ้ นกเขาไม่ยอมไปครับ มีนก กระเต็นตัวใหญ่ครับผม ลงไปใกล้ๆ นกต่อครับ จะหมดเวลาอีกแล้วครับผม ยังไม่มีนกเข้าร่วมเลยครับ โอ้ ช่วงนี้ใส่ไม่ได้แต้มเลยครับผม โอ้สงสัยไม่มาสู้แล้วครับผม โอ้ตีปีกเยอะแยะครับตะกี้ ไม่มีตัวไหนสู้เลยครับ โอ้ ไม่มีตัวไหนมาเกาะต้นเลยครับผม ก่อนจะใส่ตะกี้ก็ คูกันอยู่ต้นนะครับ ตีปีกมาก็นกต่อเรียกเรียกก็ไม่มาครับผม โอ้เก็บแล้วครับผม เย็นแล้วครับหมดเวลาแล้วครับผม แห้วทั้งพะเนียดทั้ง นกหลักครับผมวันนี้ แห้วเป็นอาชีพเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวไปเก็บกันครับผมเย็นแล้วครับ ตะกี้ก็ตีปีกอยู่นี่ครับผม นี่ครับมาเกาะอยู่ต้นนี้ครับ ลงหากินอยู่ตรงกันแทนู้นครับผมนี่ครับไปเกาะอยู่ต้นนู้นครับผม ครู ใส่กันอยู่ข้างป่า ไม่มาหา ซูเปอร์แมนเลยครับผม โอ้ ซูเปอร์แมนก็เรียกอยู่ครับผม แต่นกป่าไม่มาครับ อยู่ข้างป่านู้นครับผม ครับผม เก็บก่อนครับผม เก็บแล้วครับผม ไม่ไหวครับวันนี้แห้วทั้งคู่ครับ ทั้งเพนียดทั้งนกหลักครับผม นก เหมือนจะเข้าร่วมครับผม ตีปีกมาก็ไม่เข้าครับผม ป่าก็เยอะครับผม แต่ว่าไม่มีเข้าสู้นกต่อครับผม ครับผม เย็นแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ